การปล่อยวางคือการให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นใหม่ ในชีวิตของเราทุกคน ล้วนเคยมีช่วงเวลาที่รู้สึกว่ามันยากที่จะปล่อย ไม่ว่าจะเป็นความทรงจำเก่าๆ ความรักที่จากไปแล้ว ความผิดหวัง ความฝันที่ไม่เป็นจริง หรือแม้แต่ความผิดพลาดที่เราโทษตัวเองมาตลอด บางครั้งเราก็แบกสิ่งเหล่านี้ไว้แน่นหนา จนกลายเป็นภาระที่ฉุดรั้งเราไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า การปล่อยวางไม่ได้แปลว่าเราลืมหรือปฏิเสธสิ่งที่เคยเกิดขึ้น แต่หมายถึงการยอมรับว่ามันได้ผ่านไปแล้ว และเราไม่จำเป็นต้องยึดติดกับมันอีกต่อไป เพราะยิ่งเรายึดถือมันมากเท่าไหร่ใจก็ยิ่งหนักมากเท่านั้น และน้ำหนักที่มากเกินไปก็ทำให้เราเดินต่อไม่ได้อย่างที่ควรจะเป็น หลายคนกลัวว่าถ้าปล่อยวางจะเท่ากับแพ้หรือยอมจำนน แต่ความจริงคือการปล่อยวางคือความกล้ารูปแบบหนึ่ง มันคือการกล้ายอมรับความจริง และกล้าก้าวออกจากความเจ็บปวดเพื่อให้โอกาสตัวเองได้เจอสิ่งใหม่ๆในชีวิต เพราะเมื่อเราปล่อยสิ่งใหม่จึงสามารถเข้ามาได้ เมื่อเรายอมวางของที่หนักในมือ เราถึงจะสามารถหยิบของใหม่ที่มีค่ามากกว่าขึ้นมาได้ ไม่มีใครสามารถเริ่มต้นใหม่ได้อย่างแท้จริง ถ้ายังไม่ยอมปล่อยอดีตที่ทำให้เจ็บปวด ดังนั้นการปล่อยวางจึงไม่ใช่การสูญเสีย แต่มันคือการเริ่มต้น เป็นการให้โอกาสตัวเองได้เบาใจ ได้หายใจลึกๆอีกครั้ง และได้เดินไปข้างหน้าด้วยหัวใจที่พร้อมจะเปิดรับสิ่งดีๆที่รออยู่ บางครั้งการปล่อยวางอาจไม่ได้เริ่มจากการปัจจัย แต่เริ่มจากการเข้าใจ เราต้องเข้าใจก่อนว่า บางสิ่งในชีวิตไม่ได้เกิดขึ้นเพื่ออยู่กับเราตลอดไป ไม่ใช่ทุกคนที่เข้ามาในชีวิตจะอยู่ไปจนจบทาง และไม่ใช่ทุกความสัมพันธ์จะจบลงอย่างสวยงาม แต่ทุกประสบการณ์ล้วนมีคุณค่าในแบบของมัน เมื่อเราเริ่มเข้าใจธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลง เราจะเริ่มมองเห็นว่าไม่มีอะไรที่แน่นอน ทุกอย่างล้วนเป็นไปตามเหตุปัจจัย ความเจ็บปวดไม่ได้มาเพื่อทำร้ายเรา แต่มาเพื่อสอนให้เราเรียนรู้ และการเรียนรู้บางครั้งต้องแลกมาด้วยน้ำตา การปล่อยวางคือกระบวนการที่ใจของเราได้เยียวยา ไม่ใช่การกดทับความรู้สึก แต่เป็นการเผชิญหน้าอย่างจริงใจ ยอมรับมันไม่หนีไม่โทษใคร ไม่ดึงรั้งอดีตไว้ แต่ให้ความรู้สึกได้ไหลผ่าน เหมือนแม่น้ำที่ไหลไปเรื่อยๆ โดยไม่หยุดนิ่งหรือย้อนกลับ หลายคนพยายามจะลืม แต่ยิ่งลืมก็ยิ่งเจ็บ เพราะในความพยายามนั้นเต็มไปด้วยการต่อต้านความจริง แท้จริงแล้วสิ่งที่เราต้องทำไม่ใช่ลืม แต่อยู่กับมันอย่างเข้าใจ และเมื่อถึงวันหนึ่ง ใจจะเรียนรู้ที่จะปล่อยวางได้เอง โดยไม่ต้องฝืน เมื่อปล่อยวางได้ ใจจะรู้สึกเบา รู้สึกโล่ง เหมือนยกภูเขาออกจากอก เราจะรู้สึกถึงอิสระจากสิ่งที่เคยกักขังเราไว้ ไม่ว่าจะเป็นความกลัว ความเสียใจ หรือความคาดหวังที่ไม่เคยเป็นจริง การปล่อยวางจึงเป็นกระบวนการที่งดงาม มันไม่ใช่การหนี แต่เป็นการเลือกที่จะเดินไปข้างหน้าด้วยใจที่เบากว่าเดิม เมื่อเรายอมปล่อยวาง เราจะเริ่มเห็นว่าชีวิตไม่ใช่เรื่องของการเอาชนะ หรือการได้มาเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของการอยู่กับปัจจุบันอย่างเข้าใจ เมื่อใจเราว่างจากความยึดติด เราจะมีพื้นที่ให้สิ่งใหม่ ๆ เข้ามา เราอาจจะพบโอกาสที่เคยมองไม่เห็น ความสุขที่เคยหลงลืม หรือแรงบันดาลใจที่เคยหายไป หลายครั้งที่คนเรายึดติด เพราะกลัวการเปลี่ยนแปลง แต่หากเรากล้าพอที่จะปล่อยวาง เราจะได้เรียนรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่จุดจบเสมอไป แต่คือจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิม ชีวิตที่มีความหมายไม่ใช่ชีวิตที่ไม่มีอุปสรรค แต่คือชีวิตที่เราเรียนรู้จะอยู่กับอุปสรรค โดยไม่ปล่อยให้มันทำลายจิตใจของเรา คนที่สามารถปล่อยวางได้ ไม่ใช่คนที่อ่อนแอ แต่คือคนที่เข้มแข็งพอจะยอมรับความจริง และกล้าก้าวต่อไปข้างหน้า แม้จะมีรอยแผลในใจ การยอมรับความเสียใจไม่ใช่การแพ้ แต่คือการให้เกียรติตัวเองว่า ครั้งหนึ่งเราเคยพยายามอย่างดีที่สุดแล้ว และถึงเวลาที่จะเดินต่อ การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราต้องลืมทุกอย่าง หรือปฏิเสธสิ่งที่เคยเกิดขึ้น แต่มันคือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความจริง โดยไม่ปล่อยให้มันฉุดรั้งชีวิตของเราไว้ บางครั้งความทรงจำอาจยังคงอยู่ ความรู้สึกอาจยังไม่จางหาย แต่การปล่อยวางคือการไม่ให้มันควบคุมอนาคตของเราอีกต่อไป เมื่อเราปล่อยวาง เราจะรู้สึกเบาขึ้น ไม่ใช่เพราะปัญหาหายไป แต่เพราะใจเราไม่แบกมันไว้อีกต่อไป การเริ่มต้นใหม่จึงไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อม ทุกๆวันที่เราตื่นขึ้นมา เรามีสิทธิ์เลือกมุมมองใหม่ ชีวิตใหม่ และเส้นทางใหม่ จงมองการปล่อยวางเป็นของขวัญให้ตัวเอง เป็นการบอกตัวเองว่า ฉันสมควรได้รับโอกาสที่จะมีความสุขอีกครั้ง ไม่ว่าคุณจะเคยล้ม เคยพลาด หรือเคยเสียใจแค่ไหน สิ่งเหล่านั้นไม่ได้นิยามคุณ สิ่งที่คุณเลือกจะทำจากนี้ต่างหากที่เป็นคำตอบของชีวิต หลายคนกลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะมันหมายถึงความไม่แน่นอน แต่บางครั้งสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ คือการออกจากความคุ้นเคย ที่ทำให้เราติดอยู่ในวงจรเดิมๆ การปล่อยวางจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ดี เป็นการเปิดประตูให้กับสิ่งใหม่ ๆ ที่อาจจะนำพาเราไปสู่ความสุขที่แท้จริง เมื่อใจเราเปิด เราจะเห็นโอกาสมากขึ้น เห็นความงามของชีวิต แม้ในรายละเอียดเล็กน้อย เช่น เสียงนกร้องในยามเช้า หรือรอยยิ้มของคนที่ผ่านไปมา บางครั้งความสุขไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่อยู่ที่การได้เดินทางด้วยใจที่เบาและพร้อมรับสิ่งใหม่ การเริ่มต้นใหม่ไม่ได้แปลว่าต้องลืมอดีต แต่อยู่ที่การยอมรับว่ามันเป็นบทเรียน และเลือกเดินต่อไปโดยไม่ยึดติด เราสามารถเรียนรู้จากมันแต่ไม่จำเป็นต้องอยู่กับมันตลอดไป เพราะชีวิตมีค่ามากกว่าการหมุนวนอยู่ในความเสียใจ การปล่อยวางคือการให้อภัยไม่ใช่แค่คนอื่น แต่รวมถึงตัวเราเองด้วย เราอาจเคยตัดสินใจผิด เคยทำให้ตัวเองเจ็บ แต่การโทษตัวเองตลอดเวลาไม่ใช่ทางออก การให้อภัยตัวเองคือการคืนอิสรภาพให้ใจได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราละเลยหรือไม่ใส่ใจ แต่มันคือการเลือกที่จะไม่ยึดติดกับสิ่งที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ เราไม่ได้มีอำนาจควบคุมทุกอย่างในชีวิต แต่เรามีสิทธิ์เลือกว่าจะตอบสนองต่อสิ่งเหล่านั้นอย่างไร หากเลือกที่จะปล่อยวาง เราจะพบว่าความทุกข์ที่เคยหนักหนา เริ่มเบาลงอย่างไม่น่าเชื่อ หลายครั้งเราถูกสอนให้อดทนและพยายาม จนลืมไปว่าบางครั้งสิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำได้คือการยอมรับและถอยออกมา ไม่ใช่เพราะเราอ่อนแอ แต่เพราะเรารู้แล้วว่าสิ่งนั้นไม่เหมาะกับเราอีกต่อไป การกล้าถอยคือความกล้าอีกแบบที่มีพลังไม่แพ้การเดินหน้าฝ่าไป ชีวิตที่ดีไม่ได้วัดจากจำนวนสิ่งที่เราควบคุมได้ แต่จากความสงบในใจเมื่อเรายอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ถ้าเราใช้ชีวิตแบบต้องควบคุมทุกอย่าง เราจะเหนื่อยและไม่รู้สึกพอใจสักที แต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะวางบ้าง ยอมแพ้ในสิ่งที่เกินกำลัง และเลือกเดินต่ออย่างเบาใจ เราจะพบว่าเส้นทางข้างหน้านั้นสวยงามกว่าที่คิด ความว่างในใจหลังจากการปล่อยวาง อาจทำให้เรารู้สึกเปล่าเปลี่ยวในช่วงแรก แต่ไม่นานมันจะกลายเป็นพื้นที่สำหรับสิ่งใหม่ พื้นที่สำหรับการเติบโต ความสัมพันธ์ใหม่ๆ ความเข้าใจใหม่ๆ และที่สำคัญคือการเริ่มต้นใหม่ที่มาพร้อมกับสติและความเข้าใจตัวเองมากขึ้น หลายคนกลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะคิดว่าการเริ่มต้นใหม่คือการสูญเสียสิ่งเก่าไปทั้งหมด แต่ความจริงแล้ว การเริ่มต้นใหม่คือการเลือกเก็บเฉพาะสิ่งที่มีคุณค่า และทิ้งสิ่งที่ถ่วงเราไว้กับอดีต เมื่อเราปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป เราจะมีที่ว่างในใจสำหรับสิ่งที่ดีงามกว่าที่กำลังจะเข้ามา ชีวิตไม่เคยเดินเป็นเส้นตรง บางครั้งมันอ้อม บางครั้งมันวกกลับ แต่ทุกจุดที่เราผ่านล้วนสอนให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น การปล่อยวางจึงไม่ใช่การเดินหนี แต่คือการเลือกที่จะเดินต่อในทิศทางที่สอดคล้องกับใจเราจริง ๆ เมื่อเราหยุดฝืนในสิ่งที่ไม่ใช่ เราจะเริ่มได้ยินเสียงในใจชัดเจนขึ้น เราจะรู้ว่าอะไรที่ทำให้เรารู้สึกสงบ อะไรที่ทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเยียวยาตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งสิ่งภายนอก การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่เจ็บอีกเลย แต่มันคือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความเจ็บปวดอย่างมีสติ รู้ว่ามันจะไม่อยู่กับเราตลอดไป และเมื่อเวลาผ่านไป เราจะค่อยๆแข็งแรงขึ้นและมองย้อนกลับไปอย่างขอบคุณ ไม่ใช่โกรธแค้นหรือเสียใจอีกต่อไป หลายครั้งที่เรายึดติดกับความคาดหวัง ไม่ใช่เพราะมันดีต่อใจ แต่เพราะเรากลัวความว่างเปล่าเมื่อไม่มีมันอยู่ เรากลัวว่าจะไม่มีเป้าหมาย ไม่มีทิศทาง หรือไม่มีคุณค่าในสายตาคนอื่น ทั้งที่จริงๆ แล้วคุณค่าของเราไม่เคยลดลง เพียงเพราะเราเลือกปล่อยบางสิ่งออกไป การปล่อยวางบางครั้งไม่ได้เกิดขึ้นจากความเข้มแข็ง แต่เกิดจากความเหนื่อยล้า เราอาจพยายามอดทนมานานจนหมดแรง และเมื่อใจไม่ไหวอีกต่อไป มันก็เริ่มกระซิบบอกเราว่า พอแล้วก็ได้นะ และนั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของการปล่อยวางอย่างแท้จริง การยอมรับว่าบางสิ่งไม่เป็นอย่างที่หวัง ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือการโตขึ้น ความผิดหวังไม่ได้แปลว่าเราพลาด มันแปลว่าเรากล้ารัก กล้าฝัน และกล้าลองใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ และเมื่อถึงจุดหนึ่ง เราเรียนรู้ที่จะไม่โทษตัวเองอีกต่อไป บางที สิ่งที่ยากที่สุดในการปล่อยวางไม่ใช่สิ่งที่เราทิ้งไป แต่คือการให้อภัยตนเองที่เคยยึดมั่นกับมันนานเกินไป เราทุกคนต่างเคยยึดติดกับความสัมพันธ์ ความฝัน หรือแม้แต่ภาพลักษณ์ในใจของตัวเอง แต่เมื่อเรากล้ายอมรับและให้อภัยตนเองได้ นั่นคือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพที่แท้จริง การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราต้องละทิ้งความฝันหรือเป้าหมาย แต่คือการรู้จักเลือกสิ่งที่เหมาะสม และยอมรับว่าบางอย่างไม่ใช่ทางเดินของเราอีกต่อไป มันเหมือนกับการทำความสะอาดใจ เปิดพื้นที่ให้กับสิ่งใหม่ๆ ที่จะเข้ามาเติมเต็ม ในชีวิตเรามีหลายครั้งที่ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง บางครั้งการเปลี่ยนแปลงนั้นทำให้เรารู้สึกเจ็บปวด แต่ถ้าเรายังจับมือกับอดีตแน่นเกินไป เราจะไม่มีวันได้เริ่มต้นใหม่ การปล่อยวางจึงเป็นเหมือนการเปิดประตูแห่งโอกาส ที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยใจที่เบาสบาย การเริ่มต้นใหม่นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ มันต้องอาศัยความกล้าและความเข้าใจในตัวเองว่า ทุกการเปลี่ยนแปลงล้วนเป็นบทเรียน และทุกบทเรียนล้วนเป็นโอกาสในการเติบโต เพราะฉะนั้น เมื่อคุณรู้สึกว่าถึงเวลาต้องปล่อยวาง จงอย่ากลัวที่จะทำ เพราะนั่นคือการให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความสุขและความสงบภายในใจ การปล่อยวางยังช่วยให้เราเรียนรู้ที่จะรักตัวเองมากขึ้น เพราะเมื่อเราไม่ยึดติดกับสิ่งที่ทำให้เจ็บปวดหรือหนักใจมากเกินไป เราจะให้ความสำคัญกับความสุขและความสงบในใจของตัวเองได้มากขึ้น ในหลายครั้ง เราพบว่าการไม่ปล่อยวางทำให้เราติดอยู่ในความเศร้า หรือความกังวลที่ไม่จบสิ้น แต่การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการเลือกที่จะปล่อยให้สิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ผ่านไป และมุ่งไปข้างหน้าด้วยความหวังใหม่ๆ ชีวิตนั้นเต็มไปด้วยบททดสอบ และแต่ละบททดสอบสอนให้เรารู้จักปล่อยวางสิ่งที่ไม่ดี เพื่อให้ใจเราเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ที่ดีกว่า สิ่งเหล่านี้ทำให้เราพร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่ในทุกๆวัน ดังนั้น อย่ากลัวที่จะปล่อยวาง เพราะในความปล่อยวางนั้น มีความกล้าหาญและความรักตัวเองที่แท้จริง รอให้เราได้ค้นพบและสัมผัส การเริ่มต้นใหม่ หลังจากการปล่อยวาง ไม่ได้หมายความว่าเราจะลืมเรื่องราวในอดีต หรือปิดกั้นความรู้สึกใด แต่เป็นการเปิดใจให้กว้างขึ้น เรียนรู้จากสิ่งที่ผ่านมา แล้วนำบทเรียนเหล่านั้นมาใช้พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น เมื่อเราให้โอกาสตัวเองเริ่มต้นใหม่ เราก็ได้สร้างพื้นที่ว่างในใจสำหรับความสุขและความสำเร็จใหม่ๆ ที่รออยู่ข้างหน้า นี่คือโอกาสที่จะก้าวออกจากวงจรเดิมๆที่ทำให้เราเจ็บปวดหรือหมดหวัง ในบางครั้งการเริ่มต้นใหม่นั้นอาจดูเหมือนยาก แต่ถ้าเรารู้จักปล่อยวางและมีความเชื่อมั่นในตัวเอง มันจะกลายเป็นก้าวแรกที่สำคัญสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความหวังและความสงบ ดังนั้นการปล่อยวางไม่ใช่จุดจบของอะไร แต่มันคือจุดเริ่มต้นใหม่ของชีวิตที่เราสร้างขึ้นเอง และมันจะช่วยให้เราเติบโตทั้งทางกายใจและจิตวิญญาณอย่างแท้จริง การให้โอกาสตัวเองเริ่มต้นใหม่ หลังจากการปล่อยวาง คือการเปิดใจรับความเป็นไปได้ใหม่ๆในชีวิต บางครั้งเราต้องเผชิญกับความสูญเสีย ความผิดหวัง หรือความเจ็บปวด ที่ทำให้เรารู้สึกท้อแท้ แต่หากเรายอมปล่อยสิ่งเหล่านั้นไป เราจะได้เรียนรู้ที่จะรักและดูแลตัวเองมากขึ้น การเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องการความกล้าหาญและความอดทน แต่ในความยากลำบากนั้นเอง เราจะพบว่าเรามีความเข้มแข็งมากกว่าที่คิด การเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองและคนอื่น เป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เราก้าวผ่านความทุกข์ไปได้ การปล่อยวางและเริ่มต้นใหม่นั้น ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องลืมทุกอย่าง แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะไม่ยึดติดกับอดีต และเปิดใจรับโอกาสที่ชีวิตมอบให้ในแต่ละวัน เมื่อเราทำได้อย่างนี้ ความสงบและความสุขจะค่อยๆเข้ามาแทนที่ความทุกข์ และเราจะกลายเป็นคนที่มีความสุขจากภายในจริงๆ การปล่อยวางไม่ใช่แค่เรื่องของการปล่อยสิ่งที่ทำร้ายเราออกไป แต่ยังเป็นการเรียนรู้ที่จะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตด้วย ความเปลี่ยนแปลงอาจทำให้เรารู้สึกกลัว ไม่มั่นคง หรือสับสน แต่ถ้าเราเข้าใจว่าการปล่อยวางเป็นการเปิดทางให้ตัวเองได้พบกับสิ่งใหม่ๆ เราจะกล้าที่จะเผชิญกับความไม่แน่นอนนั้น ในบางครั้ง การปล่อยวางหมายถึงการยอมรับว่าเราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ บางอย่างเกิดขึ้นเพราะธรรมชาติของชีวิตเอง การพยายามจับต้องและยึดติดกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ จะนำมาซึ่งความเจ็บปวดและความเครียด ดังนั้น การฝึกใจให้ปล่อยวางจึงเป็นเหมือนการปลดปล่อยตัวเอง จากพันธนาการที่ไม่จำเป็น และเป็นการเปิดโอกาสให้เราได้เติบโต เป็นอิสระ และมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขมากขึ้น เมื่อเราเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง เราจะไม่กลัวความล้มเหลวหรือความสูญเสีย เพราะเราเข้าใจว่านั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเส้นทางชีวิต ที่ช่วยให้เราแข็งแกร่ง และพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ การปล่อยวางยังช่วยให้เรามีความสงบในใจมากขึ้น เพราะเมื่อเราไม่ยึดติดกับสิ่งใดมากเกินไป ความวิตกกังวลและความเครียดก็จะลดลง เมื่อใจเราสงบ เราก็สามารถมองเห็นสิ่งรอบตัวได้ชัดเจนขึ้น เข้าใจความจริงของชีวิตได้ดียิ่งขึ้น บางครั้งคนเรายึดติดกับอดีตที่ผ่านไปแล้ว หรือกับความฝันที่ไม่สามารถเป็นจริงได้ทำให้ใจเราหนักอึ้งและไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ แต่ถ้าเราหัดปล่อยวางอดีตเหล่านั้น และยอมรับความเป็นจริงในปัจจุบัน เราจะรู้สึกเบาขึ้น และมีแรงที่จะเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้ง การปล่อยวางไม่ใช่การลืมหรือเพิกเฉย แต่เป็นการเลือกที่จะไม่ปล่อยให้อดีตหรือความกลัวครอบงำจิตใจเราอีกต่อไป นั่นคือการให้โอกาสตัวเองได้มีชีวิตใหม่ที่สดใส และมีความหวัง ความกล้าที่จะปล่อยวาง จึงเป็นความกล้าที่แท้จริง ที่ช่วยให้เราสามารถเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาอย่างไม่ยึดติด เมื่อเราปล่อยวาง เราจะเห็นว่าชีวิตไม่ได้จบแค่เรื่องที่ทำให้เราเจ็บปวดหรือผิดหวังเท่านั้น แต่ยังเต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆ ที่รอเราอยู่ การเริ่มต้นใหม่เป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถทำได้ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่แค่ไหนก็ตาม สิ่งสำคัญคือเราต้องเชื่อมั่นในตัวเอง และให้เวลาตัวเองได้ฟื้นฟูใจ ไม่รีบเร่งหรือกดดันตัวเองมากเกินไป เพราะทุกอย่างต้องใช้เวลาและการฝึกฝนใจ การปล่อยวางยังช่วยให้เรารู้จักรักตัวเองมากขึ้น เพราะเมื่อเราไม่ยึดติดกับอดีตและความคาดหวังที่ไม่สมจริง เราจะเปิดใจรับความรักและความเมตตาจากตัวเองอย่างแท้จริง ในวันที่เราปล่อยวางและเปิดใจได้เต็มที่ ชีวิตจะเต็มไปด้วยความสุขที่แท้จริง และเราจะไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงหรือความไม่แน่นอนอีกต่อไป เพราะเราเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนเป็นบทเรียนและโอกาสในการเติบโต บางครั้งการปล่อยวางก็หมายถึงการให้อภัยตัวเองและคนรอบข้าง เราอาจเคยทำผิดพลาด เคยเจ็บปวด หรือเคยถูกทำร้าย แต่การเก็บความเจ็บปวดเหล่านั้นไว้ในใจ จะยิ่งทำให้เราเหนื่อยและหนักใจมากขึ้น เมื่อเราเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง เราจะเข้าใจว่าการให้อภัยไม่ได้หมายความว่าเราต้องลืม หรือยอมรับความผิดพลาด แต่เป็นการปลดปล่อยความทุกข์ที่เก็บไว้ในใจ เพื่อให้เราได้มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ด้วยใจที่เบาสบาย การปล่อยวางยังช่วยเปิดทางให้เรามีความสุขกับปัจจุบัน เพราะเราไม่ต้องพะวงหรือยึดติดกับอดีตอีกต่อไป เราจะสามารถมองเห็นความงดงามของชีวิตในทุกๆวัน และรู้สึกขอบคุณกับสิ่งที่มีอยู่ ท้ายที่สุดแล้วการปล่อยวาง คือการให้โอกาสตัวเองได้พบกับชีวิตใหม่ ที่เต็มไปด้วยความหวัง ความสงบ และความสุขที่แท้จริง เมื่อเราเริ่มปล่อยวาง เราจะได้เรียนรู้ว่าชีวิตไม่ได้เป็นเรื่องของการยึดติด หรือควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เป็นการยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะดีหรือร้าย และใช้สิ่งเหล่านั้นเป็นบทเรียนในการเติบโต การปล่อยวางไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอ แต่เป็นการแสดงความเข้มแข็งอย่างหนึ่ง เพราะมันต้องใช้ความกล้าหาญที่จะปล่อยสิ่งที่เรารัก หรือยึดติดออกไป และเปิดใจรับสิ่งใหม่ ๆ ที่เข้ามาในชีวิต บางครั้งเราอาจรู้สึกกลัวหรือไม่มั่นใจเมื่อคิดจะปล่อยวางสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพราะนั่นหมายถึงการเปลี่ยนแปลง และไม่รู้อนาคตที่รออยู่ แต่ถ้าเรายังยึดติดอยู่กับสิ่งเดิมๆ เราก็จะไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ การให้โอกาสตัวเองเริ่มต้นใหม่ จึงเป็นการเลือกที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น และเป็นตัวเองในแบบที่แท้จริง การปล่อยวางช่วยให้เราเข้าใจว่าอดีตคือบทเรียน ไม่ใช่ภาระที่ต้องแบกติดตัวไปตลอดชีวิต เมื่อเราปล่อยวางความเสียใจ ความผิดหวัง หรือแม้แต่ความโกรธ เราจะรู้สึกเบาใจและมีพื้นที่ในใจสำหรับสิ่งใหม่ ๆ ที่ดีกว่า การเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่การลืม แต่เป็นการยอมรับและเลือกที่จะเดินหน้าต่อด้วยใจที่พร้อมเปิดรับโอกาส การปล่อยวางทำให้เราไม่ติดอยู่กับความเจ็บปวดเดิมๆ และให้โอกาสตัวเองได้เติบโตอย่างแท้จริง ในหลายครั้ง การปล่อยวางไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถ้าเราฝึกฝนและมีความเข้าใจในตัวเองมากขึ้น เราจะพบว่าการปล่อยวางคือกุญแจสำคัญที่นำไปสู่ความสงบในใจ และการมีชีวิตที่มีความหมาย เมื่อเราปล่อยวางเราไม่เพียงแต่ปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการของอดีตเท่านั้น แต่ยังเปิดทางให้ความสุขและความสงบเข้ามาในชีวิต ความจริงก็คือ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การเก็บสะสมสิ่งของหรือความสำเร็จภายนอก แต่เกิดจากความสงบภายในใจที่เราสร้างขึ้นได้ด้วยการปล่อยวาง หลายครั้งที่เรายึดติดกับสิ่งที่ทำให้เราเจ็บปวด เพราะกลัวว่าจะสูญเสียบางอย่างที่เคยมี การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราลืมหรือไม่สนใจ แต่เป็นการให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นใหม่ด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง และพร้อมเผชิญกับสิ่งใหม่ ๆ อย่างกล้าหาญ การปล่อยวางเป็นการเรียนรู้ที่สำคัญในการใช้ชีวิต เพราะทุกครั้งที่เราปล่อยวาง เราก็เหมือนได้สร้างพื้นที่ว่างในใจสำหรับความหวัง ความฝัน และความสุขที่จะเข้ามาเติมเต็มในอนาคต เมื่อเราฝึกปล่อยวางอย่างสม่ำเสมอ เราจะพบว่าชีวิตเริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ความเครียด ความกังวล และความทุกข์ที่เคยหนักหน่วง ลดลงอย่างเห็นได้ชัด เพราะเรารู้จักรับมือกับสิ่งต่างๆ ด้วยใจที่สงบและไม่ยึดติดเกินไป การปล่อยวางไม่ใช่เรื่องง่ายในช่วงแรกๆ เพราะมันหมายถึงการยอมรับความเปลี่ยนแปลง และบางครั้งก็ต้องเผชิญกับความรู้สึกเจ็บปวด แต่เมื่อลองทำไปเรื่อยๆ เราจะเรียนรู้ว่าการปล่อยวางคือของขวัญที่ดีที่สุดที่เราสามารถให้กับตัวเอง ท้ายที่สุดแล้ว การให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นใหม่ด้วยใจที่เบิกบาน และเปิดกว้าง คือกุญแจสำคัญที่จะนำพาเราสู่ชีวิตที่มีความสุขและสงบอย่างแท้จริง